สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi Run Flat นะคะ นี่ค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic FD นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED PHOENIX PRO-MAX นะคะกำลังไฟ ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมด้วยกรอบวงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะคะ พร้อม Blue Devil Eye นะคะ นี่เลยค่ะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ